สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดพิเศษของเรา กาสคอช่องสำหรับคนรักรถแบบ VIP ที่อยากสัมผัสทั้งความหรูความแรง และความสนุกที่บอกได้คำเดียวว่า ไม่ธรรมดาวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับรถ SUV ในตำนานที่ใครได้ยิน ชื่อก็ต้องร้องอ๋อนั่นก็คือ Toyota 4Runner รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อผจญภัย แต่ยังคงความสะดวกสบาย และความเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทางบอกตรงๆว่าถ้า 4Runner เป็นคนก็คงเป็นเพื่อนตัวโตที่ใจดีพาเราไปเที่ยวป่าได้แต่ยังสุภาพพอจะไปรับแฟนที่ห้าง โดยไม่อายใครเริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน นั่นเลยตัวรถมาในลุคบึกบึนดุดัน แต่ไม่ทิ้งเส้นสายที่ดูมีเอกลักษณ์กระจังหน้าขนาดใหญ่ไฟเลดดีไซน์เฉียบเหมือนสายตาพยัคฆ์ที่พร้อมจะพุ่งทะยานไปทุกที่ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ช่วยเสริมความเท่แถมบอดี้สูงโปร่งทำให้เวลาเราขับรู้สึกเหมือนเป็นเจ้าถนนจริงๆ ภายในห้องโดยสารก็ไม่แพ้กัน เพราะโตโยต้าจัดเต็มกับวัสดุที่แข็งแรงแต่สัมผัสแล้วหรูนิดๆแบบที่ทำให้คนขึ้นรถครั้งแรกต้องอุทานว่า โอ้โห เบาะนั่งกว้างขวางรองรับสรีระได้ดีเหมาะทั้งทริปสั้นในเมือง และทริปยาวข้ามจังหวัดระบบอินโฟเทนเมนต์ก็มาครบทั้งจอสัมผัสคมชัดการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้ไม่ว่าจะใช้มือถือค่ายไหนก็ไม่ต้องน้อยใจเสียงจากลำโพงก็ดังกระหึ่มแต่ใสแจ๋วบางทีเปิดเพลงมันๆในรถยังรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ตเล็กๆของตัวเองเลยทีเดียว ในส่วนของสมรรถนะก็ไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะ 4Runner ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน และพร้อมลุยเครื่องยนต์ V6 ให้กำลังเหลือเฟือสำหรับทั้งการวิ่งในเมือง และการตะลุยเส้นทางออฟโรดช่วงล่าง แข็งแรงทนมือทนเท้าเกียร์ก็ปรับได้ลื่นไหล ไม่สะดุดจะวิ่งบนถนนเรียบก็สบายจะขึ้นเขาหรือข้ามลำธารก็ยังมั่นใจ และอย่าลืมระบบขับเคลื่อน4ล้อที่เป็นจุดขายหลักทำให้ 4Runner กลายเป็นคู่หูที่แท้จริงของคนรักการผจญภัย พูดแบบขำๆเลยนะครับ บางครั้งรถคันนี้ยังพร้อมจะพาเราไปไกลกว่าความสัมพันธ์ ที่ไม่แน่นอนอีกด้วยเรื่องความปลอดภัย ก็มาเต็มทั้ง ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนระบบควบคุมการทรงตัวและถุงลมนิรภัย รอบคันคือถ้าจะเรียกว่ารถถังส่วนตัวก็คงไม่เกินไปนัก จุดเด่นอีกอย่างที่หลายคนชื่นชอบคือความอเนกประสงค์ของพื้นที่เก็บสัมภาระบอกเลยว่ากว้างขวาง จนสามารถใส่ของได้ตั้งแต่กระเป๋าเดินทางจนถึงจักรยานคันใหญ่ๆ แบบไม่ต้องพับล้อใครที่ชอบแคมปิ้งก็คงถูกใจเป็นพิเศษ เพราะเปิดท้ายทีไรก็เหมือนมีพื้นที่ปิกนิกส่วนตัวติดรถไปด้วยทุกที่และแม้ว่า Toyota 4Runner จะเป็นรถที่เน้นความแข็งแรงแต่ก็ยังแอบซ่อน ความหรูหราไว้อย่างลงตัวจนบางครั้งก็รู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นแค่รถแต่มันคือสัญลักษณ์ของการใช้ชีวิตอิสระ และการกล้าที่จะออกเดินทางค้นหาสิ่งใหม่ๆ